สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แสงมณี
ครับ
มีรายการอีกแล้ว
วันที่ 2 สิงหาครับ
วันเกิดท่านสุพิษพิทักษ์ธรรม
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ตามใบรายการเนี่ยเจอกับซุปเปอร์บอล
ใช่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่นะวางไว้
137 ครับ
137แต่ว่าได้ข่าวมาว่ายังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์
เพราะว่าตั้ง choice มา3ข้อเลย
ใช่ครับ
ยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยดิน้อง
ก็ขึ้นป้ายไว้ซุปเปอร์บอลครับ แต่วันนั้นพี่โจ
บอกว่า
พีเคบอกว่า
อาจจะ
เตรียมตัวต่อยร้านน้ำมูล แล้วทีนี้วันนั้นพอไปดูที่ราชดำเนินนะครับ
เสี่ยหมายบอก
เสี่ยไหม เรียกไปคุยนะ บอกว่า อาจจะได้เจอยอดเหล็กเพชรนะ
ก็3คนน้ำหนักเดียวกันไหมหรือว่าต่างน้ำหนัก
ถ้าก็น่าจะน้ำหนักเดียวกันนะครับครับ
ประมาณนี้นะน้ำหนักอาจจะประมาณนี้เอาถ้าตามมุมมองเรา3คนนี้เนี่ยถ้าเราบอกความต่อยยากต่อยง่ายเนี่ย กับใครหนักใจสุด เราเคยผ่านใครมาบ้าง3คนนี้
ยอดเหล็กเพชรกับร้านน้ำมูลครับแต่ซุปเปอร์บอลไม่เคยครับ
ก็เราต่อยมาแล้ว 2คน กับซุปเปอร์บอลไม่เคยอยากเจอซุปเปอร์บอลไหม
ผมก็อยากเจอนะครับเพราะว่ามวยยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ก็มันอาจจะสนุกก็ได้
ใช่ครับมันออกมาน่าจะสนุกเพราะว่ายอดเหล็กเพชรก็เคยเจอกันมา4 ครั้งแล้วนะครับ
ยังไงบ้างสถิติเสียง
แล้วก็ต่อยร้านน้ำมูลก็1 ครั้งที่
ที่พะเยาวันนั้นเสมอ
พะเยาที่เสมอแล้วก็มันเห็นหลายคอมเมนต์แล้วมันก็บอกว่ามันก็สไตล์กันสไตล์มันนะครับแล้วทีนี้ผมเป็นคนชวนเดินทะเลาะด้วยวันนั้น <laughs> ก็มัน ถามว่าอยากเจอใครเอาจริงในใจผม
ซุปเปอร์บอล
อยากเจอซุปเปอร์บอล
เพราะยังไม่เคยจ่ายด้วย
เพราะว่ายังไม่เคยเจอกันว่าแพ้ชนะก็ให้มันรู้เรื่องกันไปเลยนะครับ
กับยอดเหล็กเพชร4ครั้งยังไงบ้างสถิติ
สี่ครั้งผมแพ้3ครับ ครับแล้วก็
แต่ว่า
ครั้งหนึ่งที่ไปต่อยสิงหานครแหละนะครับที่ว่าชนะ
แต่ เหมือนตอนนี้เนี่ยยอดเหล็กเพชรเขาแบบ อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้ดีที่สุด
ครับ
อาจจะถ้าเราเจอเนี่ยยังไงบ้าง
ก็ไปเมื่อกี้ร่างกายเขาก็ดีมากเลยนะ
ดีขึ้นดีขึ้นมา
ที่ว่า ครับที่ว่าต่อยที่ก้าวหน้าครับ
แต่มุมมองวันเนี่ยมองว่าถ้าซุปเปอร์บอลมาก็ดีเหมือนกัน
ใช่ครับมันไม่เคยต่อยกันใช่ครับมันไม่เคย
เพราะว่ายังไม่เคยเจอ สุดท้ายน้องฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็วันที่2 สิงหาคมครับศึกใหญ่นะครับศึก สุวิทยาธรรมบวกสอสมัย
จะเจอใครฟิตซ้อมดีอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็ซ้อมเต็มที่ครับก็นี่ก็เริ่มซ้อมแล้วนะครับเริ่มทำร่างกายเริ่มซ้อมแล้ว
ไฟที่แล้วนี่โทมความตายมาเลย
ได้
วันนั้นนี่เราค่อนข้างจะตกเป็นรองแล้ว
ครับ
เริ่มเสียเปรียบแล้ว
ครับ
ฟันศอกเจ้าเพชรมณี
ครับ
ต้องบอกว่าพักยาวเลย
ครับ
ก็ถือว่ามาอยู่นี่หลากหลายขึ้นนะยังไม่แพ้ใครเลย
ก็ ยังครับยังไม่
กี่ไฟแล้ว
3ครับ
เสมอหนึ่ง
เสมอหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวการฟิตซ้อมยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะยังอีกหลายวันอีกหลายวัน
ใช่ครับ อีกเดือนนึงพอดี
โอเคน้องขอบคุณมาก
ครับ